นี่ก็มีสิมีแนวทางใหม่ละ
ครับผม
เออฮอดมื้อนัดแล้วสิเนี่ยก็เห็นพากันยากก็เลย เอามาให้นี่ละยันบ่ได้เพราะว่ากันจะเข้ากันกันบ่กันพากันยากบ่มาเอานี่มันสิแม่นรถจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยอยากให้เลยละ พ่อได้มาเฮ็ดบุญร่วมกันพ่อได้มาปูกับเลี้ยงให้มันแล้วเนี่ยกันดอกเพิ่นคือจังให้อีกอยู่กันนี่ขอเพิ่นกันดอก
ครับ นิมิตบ่ปู
เออขอจริงจะ
ฝันดีฝัน
เออเป็น
นิมิตแม่นบ่ครับ
เออ แมนแมนเป็นนิมิตนั่นแหละเลขเลขกันผู้วัดป่านี่มันจะเป็นเลขนิมิตนั่งสมาธิเอาเนี่ยละสวดมนต์ภาวนาเอาเนี่ยละเออ
โอ้ครับ ครับสาธุสาธุมันหมานเด้องวดนี้
อืม อืม อืมจังว่านั่นล่ะคือจังอันขอเพิ่นก็เก็บเก็บตังค์ให้มันแล้วเนี่ยละว่าแล้วก็แต่ว่าเลขมันคือจังแม่นทุกงวดอยู่เพียงคือบ่ได้ออกชื่อให้ญาติโยมได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยแต่กันเด้
ครับเอางวดนี้แหละงวดที่ได้เฮ็ดได้สร้างปู
เออ เออโอ้ยสาธุสาธุให้แม่นแน่ๆแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็ให้สามตัวพุ่นนี่ล่ะมันก็เลยก็สิบ่แม่นอยู่บ่เหรอ
ครับ ครับโอ้ให้สามตัวเลยติครับ
เออเอาอันขึ้นเบอร์โทรให้นำแม่เด้อหาเจมีญาติโยมโทรมาหาก็นั่นเนี่ยขึ้นเบอร์โทรให้นำแม่เบอร์โทรปู่นี่ล่ะเบอร์โทรปู่วัดป่าอุดรนี่ล่ะ
ครับผม
อืมเอาพร้อมไปปากกา
ครับพร้อมแล้วครับ
เอาเอาลงเลยหนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
อืมตัวเดียวก็รู้นี่เด้
ตัวเดียวโคโลนี่บ่
ตัวเดียวเท่านั้นมันก็ว่ากันกันล่างแต่แต่ว่าล่างนี่อยู่ว่าแต่ว่าอันเป็นล่างนี่ก็อันเป็นล่างนี่มันเป็นเลขจังหวัดก้อนนี่เพิ่นฝันเพิ่นไห้จังหวัดก้อนมันบ่ออกแม่ก็เลยสิแต่ว่ามันเป็นลางแต่ว่าที่แก้ความฝันอยู่ฟังกันเนี่ย
ครับ หมอเราความฝันมึงดูครับ
อันฝันว่ามีศพแม่มันมีมีศพมาศพจักศพมาจะใส่เพิ่นเอามาไว้ทางให้นอนเฝ้าวะนะเอ้าทางนี้ก็สองศพทางนี้ก็สองศพเอ้านอนเฝ้าก็ไว้คือในนิมิตนี่เป็นคือยังเป็นฆราวาสนี่แหละเอ้าย่านแล้ววะนี่แม่เพิ่นมาอีกจักสองมื้อจังสิเผาว่าซั่น
ครับ
ห่วยก็เลยหูเมียนั่นล่ะก็เลย มันบ่ออกก่อนเมื่อกี้นี่ก็เลยว่าสิบ่
นมัสการจ้าปู
สิบ่แม่นงวดนี้บ่ซั่นดอกฮะ
นมัสการจ้า
เอาเจริญพรเจริญพรเนี่ยแล้วตรงนี้ตัวเนี่ย
ค่ะ
เอาเอาอยู่น้ำกันตัวเนี่ยเอาเอาพอดีละ
จ้า
ครับ
ปูเปิดลำโพงบ่จ้า
เอา บ่ได้เปิดเด้แต่ว่าแห่งเสียบกันพระบอกหูฟัง
อืม
ดังชัดบ่
มันดักเป็นดังแก๊กๆล่องล่องถอดเศร้าเบ้าด้วยเหรอปู
อืมอืมอืม
มันมันเป็นดังเป็นแบบซ่าซ่าๆนะแม่
เป็นจังไดบัดนี้
เออ
จ้า ค่ะ
ครับได้ยินชัดเจนแล้วครับ
เป็นมาที่หลังจ้าปูยังบ่ท่านได้ยินอยู่ปูเป็นเลขนิมิตหรือเลขมันแต่จังไดจ้า
เสียงด้วยเอาเข้าไป
อืมปูคือมิดไปเนาะบัด
เสียงหายเสียงหายกับตัวต้องบอกเสียงหาย
เสียงหายบ่ครับ
เออก็เปิดเปิดลำโพงก็ยินอยู่บัด
ได้ยินบ่ครับบัดนี้
เออเปิดเปิดลำโพงก็ยินอยู่
เปิดลำโพงบ่อัน มันอันนั้นแหม่ปู
ยินบ่
จ้าได้ยินอยู่ แต่ว่าถ้าปูเปิดเปิดลำโพง เสียงมันสิแตกไหมจ้า
แต่ว่าคันบ่เปิดลำโพงมันบ่ยินแหมยินบ่
จ้าปูใส่เศร้าเบาดีกว่าค่ะ
อืมใส่ซะ
ไปแต่ไปดีกว่าติโอ้
จ้า
<laughs> ใส่ซะเบาซะครับ
โอ้
ใส่หูฟังดีกว่า
หูฟังดีกว่า
เสียงไหน
ครับครับ
จ้า
ได้แล้วครับ
เออ เออเออเอาไปแต่บอกเอาไปแล้วไปร่วมกันน่ะ
ค่ะ
ครับหอดฝันหอดนิมิตนี่แหละครับผม
โอ้หอดนิมิตเอาเป็นเป็นตัวเลขเลยเด้อ
ครับ
อ่าสองหาล่างเด้อนี่
ล่าง
เออล่าง
ล่างสองห้าโอ้ คือเขากับเลข
อืม
มักแถนอบาดนี่ปู
อ่ากลับกลับน้ำมันนี่กลับกลับน้ำกลับไปน้ำมาเถอะ
กับ
เป็นเป็นที่ว่าเลขเออเออกลับน้ำสองหาอันสองหาแล้วก็หาสองเออ
ห้าสอง ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี่มันมีอีกจุดเป็นนิมิตคือกันนี่ก็เลยเป็นฝันว่าโทรศัพท์เขาเจ้าเหยียบแตกซะเนี่ยเหยียบโทรศัพท์ตู้นี่แหละแตกฮะ
ครับ
จ้า
อืมเพิ่นฝันว่าเขาเจ้าเหยียบโทรศัพท์แตกวันนี้เอาเอาเลขโทรศัพท์นำวันนี้
ค่ะเลข
ครับ
เออเจ็ดสามสามเจ็ดนี่ละ
เจ็ดสามสามเจ็ด
เอออันนี้ก็เป็นลางเพื่อวันหนึ่งหันเลขเจ็ดสามนี่ของปูก็ออกอยู่ได้แต่ว่ามันออกใจเลขความสินเลขตัวที่ว่าให้ไปเนี่ย ตัวว่าที่ว่าเลขใจเป็นตัวเนี่ยงวดวันหนึ่งหันวันที่สิบหกมันออกเนาะวันนี้มันมาออกวันที่สิบเจ็ดมันเลยออกเจ็ดมือนะเออเลขปูก็ออกอยู่อันที่ให้ไปว่าใจเป็นตัวนั่นว่าสามเจ็ดนั่นน่ะ
ค่ะ
มันก็มาออกเจ็ดสามอยู่อันออกเจ็ดสามสามเจ็ดนะมันออกมันเป็นออกออกเลขความสิน
ค่ะ
ครับ
มันเงินเลขมันออกก็ตรงมือเนาะ
ครับแม่นครับ
อืมอืม
ปู
ที่
เลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดนี่เลขมาแต่ใสจ้า
เลขผู้อ่านิมิตเอาว่าแม่นว่าแม่นเลขฝันนี่ว่าแม่นนั่นนิมิตเอานิมิตเพิ่นให้นิมิตคือเป็นโตเลยนะ
โอ้เลขนิมิต
เป็นนิมิตเลยเออบ่ได้ฝันบ่ได้หยังเลยคือนิมิตเอารอดหนึ่งเจ็ดแปดนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
เออแต่ว่าเขาเขาจับสองตัวออกนั่นไงเด้อ
จับสอง
จับสองตัวนั่นนะก็จับออกเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ละ
จ้าตัดเลน
เออตัดเลนนะนะ
เป็นเป็นบนเนาะจ้าปูเนาะ
ตัดเลน แม่นเป็นบนแต่ว่า แต่ว่าก็กันล้างมันจะน้อยนะเพราะว่าอันนั้น
เอา
ถ้าเทียมันลงหลังพอมันเป็นเลขตัวเดียวกับไทยโทรศัพท์ตัวเหยียบโทรศัพท์แตกนะเขาเจ้าเหยียบโทรศัพท์ไปไปทั้งทั้งพื้นนี่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เหยียบโทรศัพท์ตู้เนี่ยแหละมันแตกตู้ไปบายเบิ้งกันหัวออกเลยแตกออกเลยนะห่วยถือว่าแตกเฉพาะวันนี้วันนี้เลขเบอร์โทรนี่ตลอด
แตกปูแตก ตัดเลนอยู่ในนี่เนาะปู
อืม แม่นตอนเรียนอยู่ในนี่ละ
หนึ่งเจ็ด
กันเลขเบอร์โทรมันก็เลขเบอร์โทรมันก็ลงท้ายมันก็
หนึ่งแปด
แปดเจ็ดสามเนาะมันก็เลขตัวเดียวกันไหม
เจ็ดแปด
ครับ
เออมันแปดเจ็ดสามนะเลขเบอร์โทรโทรศัพท์นี่ไหม
ค่ะ
อืมมันสามแปดแล้วก็เจ็ดสามนะมันที่ตัวมันเป็นเลขที่ตัวอยู่นี่อันเบอร์โทรศัพท์ตู้นี่นะ
จ้า
อืมมันมีสามแปดแล้วก็เจ็ดสามน้ำนะเบอร์โทรนะอันนั้นตัดเลนเบอร์โทรอันนี้เลขตัวโทรศัพท์อืม
ปู ค่ะ ปูเด่นตัวใดจ้า เน้นตัวใดค่ะ
ตัวเน้นนี่คือได้เป็นที่เพิ่นให้เป็นตัวนี่แล้วหนึ่งเจ็ดแปดล้นแล้ว
หนึ่งเจ็ดแปดโหลดเนาะ
อืมตัวตัวล่างนี่ก็คือเน้นสองหาล้นแล้วที่จริงก็สิว่าติดไว้เจ็ดตอนนั้นหนึ่งเจ็ดแปดครับสองหาตัวนี้
ว่าสิปล่อยหนึ่งเจ็ดแปดกับสองหาเท่านี้แม่นบ่ปู
ค่ะ
แม่นเกี่ยวกับนี่อันว่าจับออกซื่อๆนะก็จับออกจากสามตัวนี่ละอันเจ็ดแปดก็เลยแปดเจ็ดก็เลย
ค่ะ
ครับ
ขยายออกเนาะปู
แม่นจับออกกันคือว่างหนึ่งหันนั่นเก้าเก้าอันนั้นห้าเจ็ดนั่นผู้จังหนึ่งก็ซื้อแต่เก้าห้าเจ็ดแต่ว่าผู้ก็บอกอยู่ว่าบอกว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกันว่ามันมันเข้าสามตัวกันได้เลยผู้มันกิน
กันกัน ค่ะ
เออ
คือ
เอออันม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 ีเลขตัวร่องอยู่เลขกันเลขตัวร่องนี่คือเป็นเลขผู้ลุงคนฝัน เอาเอาไปหาเทียนั่นเอาขึ้นเวทีน้ำมึงจะเทียในหาเทียมันนั่น
ครับ
หวดก้อนนี่แม่นหวดก้อนนี่เพิ่นก็ไอ้หกแปดมันก็เข้าหกแปดได้หกแปดหกแปดหกนี่ละงวดนั้นอืมเป็นเลขเป็นเลขเป็นเลขอันนี้เป็นเลขฝันเอาเอาไว้น้ำจักตัวเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปดเป็นตัวร่องเหรอเออเป็นตัวร่อง
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าแปดเป็นตัวรอง
ศูนย์ เก้า
จับตัวหลักคือเสียงโคก
แปด
ครับ
จ้า
ได้ยินบ่
ผมยินอยู่ครับ
ได้ยินค่ะ โอ้
เออเป็นเป็นแบบเสียงโคกๆกันบอกว่า
ล่ม มันล่มแม่จ้าปูล่ม
ล่มล่ม อยู่กระท่อมครับ
โอ้โอ้นั่นแหละเออเป็นตัวร่องอันนี้เป็นตัวร่องเพิ่นเพิ่นเพิ่นฝันว่าได้อันกุ้งกุ้งกันกุ้งกับปลาว่าซั่นอยู่ในกระตามันนั่นก็เลยตีเป็นศูนย์เก้าแปดว่าซั่นอืม
ครับ โอ้
เออเป็นตัวร่องอันนี้เป็นตัวร่อง
ค่ะ
ครับ
อืม
ทดลอง
อืมเอาขึ้นเวทีเพิ่นนำเป็นของของอันลูกคู่พีเนี่ยละเพิ่นฝัน
ปู ค่ะ
อืมหาเทียมันมา
ถือว่าโค้งสุดท้ายบ่จ้าปู
ก็มีทีเดียวนี่แหละเพราะว่ากันแต่ว่าเออบ่แน่ว่าคือว่าอันปั่นมือสุดท้ายผู้บ่มีผู้ติดตามผู้กันมาคักๆเลยเด้อล่ะหนึ่งอันนั้นหาเข้าคักๆเลยเด้
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเออบ่มีผู้ติดตามมือสุดท้ายอะ
ปูกับบ่โทรมาบอกเนาะจ้า
อืมบ่ได้โทรบ่ได้โทรก็ติดตุลาไปบวชกันนี่อัน ไปบวชที่หนองคายนะมีอันอันอันนาคอยู่หนองคายก็เลยได้ไปบวชให้เขาเจ้าอยู่หนองคายพุ่นน่ะ
ค่ะ
ไปบวชไปบวชก็เลยติดตุลาพอดีมื้อนั้นมื้อนั่นก็เลยก็เลยบ่ได้โทรหาผู้ใดค่ายยากก็เลยออกที่ดีซ้ำแต่มันเป็นน้ำดวงนั่นล่ะเดี๋ยวมันก็เลย
ครับ
จ้า
อืมที่เป็นน้ำดวงนั่นล่ะที่ได้งวดนี้ละ
มาชวนถ่ายคลิป
ค่ะปู
อืม
บัดนี้สิขอ
เอา
ขอทวนเนาะจ้าเนาะ
อืมอืมเอา
แต่ว่าบ่ท่านบ่ท่านโค้งสุดท้ายดอกเนาะจ้า
ถ้าหาแค่นั้นก็อ่ะก็มีอีกมื้อสุดท้ายก็จังค่อยโทรหากันเอา
จ้า
อืม
เป็นเลขนิมิตนะคะ ปู่วัดป่าอุดรงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ เลขนิมิตสามตัวหนึ่งเจ็ดแปด
อืม
แล้วบัดนี้ศูนย์เก้าแปดนี่ฝากมานำแน่ว่าสั้นบอกปู
แม่นแม่น
ศูนย์เก้าแปดนี่มาเป็นตัวรอง
อืมตัวรอง
ค่ะ บัดนี้สองตัวล่าง อันนี้ล่างอย่างเดียวเนาะปู
แม่นแม่นล่างอย่างเดียวสองหา
ล่างล่างอย่างเดียวสองห้าห้าสองเจ็ดสามสามเจ็ดค่ะ
อืมแม่น
ตัวตัวเด่นตัวเน้นก็สองห้าห้าสองนี่ละ
แต่ตัวเด่นตัวเน้นเลยก็คือสองหานั่นแหละแต่มันเขาบอกกลับก็คือซื้อสองหาเลย
ค่ะ จ้า เอาแล้วแต่พี่น้อง
อืม
FC สิพิจารณาเนาะบาดนี้
อืม
บนล่างนะคะ บนล่าง ปูบอกให้ตัดเอา อยู่ในหนึ่งเจ็ดแปดหักขยายออกมาเนาะปู
อืมเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนั่นนะ
ค่ะเพราะว่า เพราะว่าปูมั่นใจปูเน้นตัวนี้
แม่นเน้นเน้นตัวเดียวเนี่ยคือได้ตัวเดียวนะ
เน้น ค่ะเน้นหนึ่งเจ็ดแปดปูกับปูคิดว่าในใจว่าสิมาปล่อยเท่านี้
แม่นสิปล่อยหนึ่งเจ็ดแปดตัวนี้ล่ะเพราะว่าจับบอกกับเจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวนี้ล่ะอืม
สิมา ค่ะ
ตัวล่างก็สองหาตัวนี้ล่ะก็ว่าสิปล่อยตัวนี้ อันนี้ซุ่มนี่ก็เป็นตัวกันไว้
จ้า จ้า
อืมคือเลขนี่แค่หนึ่งเจ็ดแปดแล้วก็ตัวล่างนี่ก็สองหาตัวนี้ล่ะ
เอา ค่ะ
ซุ่มนั่นก็เป็นตัวรองไว้เออ
เอาตัวร่องตก
อันที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่คือตัวจับออก อืม
ค่ะ
อืมเขาจะลงรางนั่นก็ได้คือเป็นเลขนิมิต เอาลงรางนั่นก็ได้เออ
มาขย มาขยายออกได้กะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อันจากนั้นก็ได้เออ อืมเล่นบนเล่นล่างได้นะเอาใต้ที่ก็เนาะ
จ้า ปู
เอาจะเริ่มฟ้อนจะเริ่มฟ้อนให้อันญาติโยมก็ผู้ได้เห็นแล้วก็อาจจะมีโสมีมันก็ได้มาเห็ดจำอ่าน้ำปูอันเฮ็ดต่างที่วัดที่ว่าร่วมกันนี่ละปูแต่ปูกระเบียงนี่ละ
ค่ะ
เออมันยังหลายอยู่นะบ่ท่านพ่อนี่ก็ได้ได้มาอยู่กับบ่ท่านพ่อมันหลายเติบเนาะมาเห็นแล้วล่ะโยมแม่โยมพ่อก็ได้โยมพ่อแม่ห้าโยมแม่ละนี่ก็ได้มาเห็นแล้วล่ะแต่มันก็หลายเติบอยู่กวางเติบอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่บ่เออกับบ่ท่านได้พ่อกับบ่ท่านได้เฮ็ดกันเลยนั่นล่ะก็เลยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นล่ะขอให้มันพ่อลงมานี่เข้าสามตัวให้แน่ซั่นเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับกราบขอบพระคุณปูหลาย ๆเจ้าค่ะ
ครับกราบขอบคุณครับ
ค่ะกราบ
ครูครับ
อืมอืมอ่าให้มีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนได้มาเฮ็ดต่างร่วมผู้ต่างแต่วัดร่วมกันนี่ละเออเอาเ
นมัสการจ้า จ้
คร
จริญพรเจั
า
บ
ริญพร